ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะตำส้มตำหมูยอมะกอกป่าค่ะ ได้มะกอกมา ต้มส้มปลานิลไปแล้วเหลือ จะตำส้มตำมะกอกค่ะตำส้มตำหมูยอมะกอกป่าค่ะแก้มกับกระถินนะคะฝักกระถินอ่อนๆค่ะเคียเก็บมา ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะไปเลยค่ะไปค่ะจิ้ว ตำส้มตำมะกอกป่านะคะ นี่ค่ะ มีเม็ดกระถินด้วย นี่ เคียเก็บมา ฝักกระถินอ่อนๆเลยนี่เอาไว้แก้ม แล้วก็ ลูกมะกอก หอมๆค่ะ หอมมาก หอมหอมมากเลยค่ะเนี่ย หอมตำส้มตำอร่อย มาตำกันเลยนะคะนี่ค่ะ ครก ตำใส่หมูยอนะคะก็มีเส้นมะละกอหมูยอลวก ให้เรียบร้อย แล้วก็ เม็ดกระถินค่ะขาดไม่ได้นะคะอันนี้เม็ดกระถินเคียเก็บมา นี่ฝักกระถินอ่อนๆแกล้ม มะกอกป่า มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเคียเองเคียทำเอง พริกแห้งแล้วก็กระเทียมค่ะ ตั้งครกเลยนะคะ กุ้งแห้งค่ะใส่ลงไปเลย หมดกระปุกเลย แล้วก็โขลก น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้าพาสเจอไรส์ของเคียเอง มะกอกค่ะ บีบ ใส่ลงไป ถั่วฝักยาวนะคะใส่ลงไปเลย มะเขือเทศค่ะใส่ไป มะนาวค่ะ ต่อจากนั้นก็โขลกเลย หมูยอลงไปเลยค่ะ เขาเอาก็ได้นะคะ ไม่ต้องตำก็ได้ แล้วแต่ เสร็จแล้วนะคะ เม็ดกระถินค่ะโรยลงไป ขาดไม่ได้ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ จัดจานด้วยฝักกระถินค่ะ ฝักกระถินอ่อนค่ะ เก็บมาจากสวนข้างทางค่ะ สวนป่าข้างทางนะคะ กระถิน ของโปรด ของชอบ แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะ โรยลงไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำหมูยอ เม็ดกระถิน ใส่มะกอกป่าเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำหมูยอเม็ดกระถินค่ะมะกอกป่านะคะ นี่ค่ะ มากินด้วยกันกับเคลียร์เลยค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะ